สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถจักรยานล้อตัน 12 นิ้วกันนะครับ ผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับผม นั่นก็คือ กริ่งนะครับ รถจักรยานคันนี้นะครับ มีกริ่งมาให้ด้วยนะครับ ผมเป็นกริ่งสำหรับกดดีดนะครับ เวลาดีดก็จะมีเสียงนะครับ ผมนะ นี่เลยมีกริ่งนะครับ แล้วก็ล้อครับล้อก็จะเป็นล้อตันนะครับ ไม่ใช่ล้อยางนะ เป็นล้อตัน ไม่ต้องสูบนะครับ ไม่ต้องสูบนะ เป็นล้อตันครับ สะดวกสบายครับผม แล้วก็จะมีตัวบังโซ่มาให้ด้วยนะครับ เป็นลายสวยๆเลยนะครับ ผมโคตรเท่ แล้วก็จะมีล้อเสริมมาให้นะครับ ล้อเสริมก็ สำหรับช่วยทรงตัว แล้วก็มีบังโคลนมาให้ด้วยนะครับ รถจักรยานล้อตันคันนี้นะครับ มีเบรกมือมาให้ด้วยนะครับ ผมมีเบรกมือมาให้ด้วยนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ก็โดยรวมจบแล้วนะครับ ขอบคุณครับผม